สวัสดีค่ะ นุช Estate Corner โคราช ใครที่กำลังมองหาพื้นที่เพื่อทำธุรกิจขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นโรงงาน ร้านเบเกอรี่ ร้านกาแฟ หรือว่าโรงเรียนกวดวิชา คุณต้องดูคลิปนี้ค่ะ ตอนนี้นุชอยู่ที่พื้นที่โซนในตัวเมืองของโคราชมากๆเลยค่ะ อยู่ในซอยวัดศาลาลอยนะคะ จากถนนราชสีมาโชคชัยเข้ามาในซอยนี้ 600 เมตร คุณก็จะถึงพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งมีจุดสังเกตตรงนี้จะมีโรงน้ำแข็ง โรงงานทำขนมปัง แล้วก็ตรงนี้ห่างจากร้านปลาจุ่มเนี่ยสังเกตง่ายๆแค่100 เมตรเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตรงระหว่างทางเข้าตรงนี้เจ้าของเก่าเนี่ยเขาชอบวาดรูปเขาชอบงานศิลปะ เขาก็เพ้นตรงทางเข้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตรงถนนตรงทางเข้าเนี่ยมีพื้นที่หน้ากว้างถึง 6 เมตรเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนชั้นบนตรงนี้เขาสร้างเป็นออฟฟิศเอาไว้ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูออฟฟิศข้างบนกันนะคะ ก็จะพาไปดูพื้นที่ที่เขาจัดทำเป็นออฟฟิศไว้นะคะ จะมีทางขึ้นตรงนี้ ทางเข้าก็ทำเป็นบานกระจกสไลด์ไว้นะคะ แล้วในห้องนี้เขามีแอร์ไว้ให้1ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องซึ่งมีบานหน้าต่างที่ใหญ่มาก ตอนนี้เขาทำเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าอยู่เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอยู่นะคะ ตอนนี้นุชอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ของที่นี่แล้วนะคะ บ้านหลังใหญ่ตรงนี้เขามีพื้นที่จอดรถ คุณสามารถจอดรถได้อย่างต่ำเนี่ยถึง4คันเลยนะคะ และในตัวบ้านเนี่ยเขาก็มีห้องนอน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แล้วก็มีห้อง living room นะคะ เดี๋ยวเราเดินมาดูข้างๆตัวบ้านกันนะคะ ฝั่งทางเข้าทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะทำเป็นบ้านน็อกดาวน์ไว้หลังนึงนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถดัดแปลงทำเป็นห้องพักให้คนงานได้ถึง4ห้องด้วยกันนะคะและมีห้องน้ำด้านนอกอยู่ห้องนึงนะคะ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นห้องน้ำสำหรับให้คนงานก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลานอเนกประสงค์ คุณสามารถตากผ้าได้ ในส่วนตรงนี้ข้างหลังเนี่ยจะมีห้องครัวอยู่ด้านหลังนะคะ ห้องครัวตรงนี้ก็มีขนาดใหญ่พอสมควร ซึ่งถ้าเกิดคุณเข้ามาอยู่คุณก็รีโนเวทสักนิดหน่อยนะคะ ส่วนบ้านหลังตรงกลางตรงนี้เขามีพื้นที่มากถึง 80 ตารางเมตร ซึ่งคุณสามารถทำไว้เป็นที่อยู่อาศัยของคุณเองได้ ตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าของ แล้วในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นโรงงานการผลิตของคุณ แล้วก็ยังแถมมีที่พักให้คนงานด้วยอีกโซนหนึ่งนะคะ แล้วก็ประกอบกับพื้นที่จอดรถที่มากมาย คุณสามารถทำธุรกิจเล็กๆตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนุชขอสรุปจุดเด่นของที่แปลงนี้อีกทีนึงนะคะ ที่แปลงนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 228 ตารางวา มีบ้านอยู่3ถึง3หลัง กับอีก1ออฟฟิศนะคะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้ เขาอยู่ในเมือง อยู่ในซอยวัดศาลาลอยแค่นี้เอง ห่างจากถนนราชสีมาโชคชัยวิ่งเข้ามาประมาณ 600 เมตรนะคะ จุดสังเกตเนี้ย ก็จะอยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโรงน้ำแข็ง แล้วก็จะมีโรงงานทำขนมปัง แล้วก็โรงงานผลิตเสื้อผ้า ถัดจากที่แปลงนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารบ้านปลาจุ่มนะคะ ที่แปลงนี้อยู่ใกล้โรงเรียนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบุญวัฒนา โรงเรียนสุระ หรือโรงเรียนอนุบาลนะคะ ห่างจากที่นี่ประมาณ 2 กิโล ถ้าเกิดบุญวัฒนาก็ 4 กิโลนะคะ ส่วนห้างสรรพสินค้าเนี่ย ห้างเซ็นทรัลหรือเดอะมอลล์ประมาณ 4 กิโลนะคะ แล้วก็ห่างจาก โรงพยาบาลมหาราชก็ประมาณ 3 กิโล แล้วก็อยู่ไม่ห่างจากบุ่ง คุณสามารถออกกำลังกายได้นะคะ ที่แปลงนี้คุณสามารถทำธุรกิจได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นร้านเบเกอรี่ เพราะว่าอยู่ใกล้กับโรงเรียนกับสถานที่ราชการ ใครที่มองหาธุรกิจสำหรับทำโรงงาน หรือจะทำผลิตเสื้อผ้า หรือโรงเรียนสอนกวดวิชา ดูว่าที่นี่เหมาะเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มีพื้นที่จอดรถที่กว้าง แล้วก็มีสถานที่ที่สามารถทำเป็นออฟฟิศได้ หรือจะทำเป็น ในส่วนของโรงงาน แล้วก็มีบ้านพักให้คนงานด้วยนะคะ ที่พื้นที่ขนาดนี้อยู่ในตัวเมืองในราคานี้ หาไม่ได้แล้วนะคะ เจ้าของเขาขายอยู่ที่ 8.9 ล้านกับพื้นที่ถึง 228 ตารางวานะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มีทรัพย์อยากฝากขายหรืออยากได้ทรัพย์สวยๆ ติดต่อนุช Estate Corner Korash ค่ะ